S D Radio Online.
สวัสดีครับ พบกับผม PJ Leo ศุกร์ที่ ห้า กันยายน ตอนนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟัง SDRadioOnline นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดประเภทของเปียโนต่อจากเมื่อวานนะครับ เปียโนในปัจจุบันมีรูปแบบสองรูปแบบ คือเปียโนตั้งตรงและแกรนด์เปียโน แกรนด์เปียโนเป็นเปียโนที่มีสายและโครงวางในแนวนอน โดยที่สายเสียงนั้นจะถูกขึงออกจากคีย์บอร์ด ซึ่งทำให้เสียงมีลักษณะที่ต่างออกไปจากเปียโนตั้งตรง ทั้งยังจำเป็นต้องหาห้องที่มีการสะท้อนเสียงที่เหมาะสมสำหรับคุณภาพเสียงที่ดีที่สุด อัพไรท์เปียโน เป็นเปียโนที่มีสายและโครงวางในแนวตั้ง และขึงสายเปียโนตั้งแต่ด้านล่างจนถึงด้านบนของเปียโน แต่เปียโนประเภทนี้ไม่สามารถควบคุมเสียงได้นุ่มนวลเท่าแกรนด์เปียโน อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเทคโนโลยีเปียโนตั้งตรงได้พัฒนาคุณภาพเสียงมากขึ้น โดยการปรับปรุงโครงสร้างภายในให้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้น โดยใช้พื้นที่การตั้งวางน้อยกว่าแกรนด์เปียโน แต่ทำให้เสียงใกล้เคียงขึ้นมาก ครับ ก็จบไปกับประวัติความเป็นมาของเปียโนนะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเปียโนนะครับ ครั้งหน้าผมจะเอาอะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ขอเพลงมาได้ที่ Facebook SDRadio Twitter slash SDRadioOnline หรือเว็บไซต์ radio dot s d dot a c dot t h ครับ เย็นนี้ก็ยังอยู่กับผมและพี่เจข้าวใหม่นะครับ รับรองว่ามีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจแน่นอน อย่าลืมฟังกันนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที สวัสดีครับ